ให้พี่นิวรีวิวจมูกนี้หน่อยนะคะ ซึ่งโอเควันนี้ทั้งคลิปจะมาพูดเรื่องจมูกล้วนๆเลยค่ะ เป็นซิลิโคนเก่านี่ค่ะ ก็ยังใหญ่ไม่ค่อยมีดั้งแล้วมันก็สั้นด้วย ก็มาเจอคุณหมอ อันนี้จมูกใหม่นะคะนี่จมูกเก่าของนิวเนี่ยอยู่ที่ประมาณกว่าค่ะ สวัสดีค่ะนิวเคลียร์นะคะ วันนี้ค่ะนิวจะมาเปิดหมดเปลือกเรื่องจมูก คือคนเนี่ย request กันมาเยอะมากว่าอยากจะแบบให้พี่นิวรีวิวจมูกนี้หน่อยนะคะ ซึ่งโอเควันนี้ทั้งคลิปจะมาพูดเรื่องจมูกล้วนๆเลยค่ะ จมูกนี้นะคะหนึ่งเดือนพอดีค่ะ ยังบวมอยู่นะคะ ตรงตรงคุณหมอบอกน่าจะแบบสามเดือนถึงหกเดือนมันถึงจะแบบเป๊ะนะคะ อันนี้ก็คือยังใหญ่อยู่มันยังจะยุบลงกว่านี้อีกนะคะ อย่างแรกเลยคือจมูกนี้ทำครั้งที่สองนะคะ ครั้งแรกเนี่ยทำตั้งแต่สมัยโอ้โหมีสิบสี่ปีได้แล้วนะคะ ตอนนั้นเนี่ยทำบอกหมอว่าเอาธรรมชาติ ซึ่งมันก็ออกมาธรรมชาติจริงๆ คือจะเห็นที่ผ่านมาจมูกนิวจะดูแบบธรรมชาติมากนะคะ ก็ยังใหญ่แล้วก็ไม่ค่อยมีดั้งเท่าไหร่ แล้วมันก็สั้นด้วย นิวก็อยากจะแก้มานานแล้ว แต่ก็ไม่มีโอกาสแก้สักทีนะคะ จนมาหาข้อมูลศึกษารายละเอียดจริงๆเนี่ยปีหลังๆเนี่ยก็มาเจอคุณหมอพีระ pscclinic ค่ะ คุณหมอพีระ ซึ่งคนก็แนะนำคุณหมอท่านนี้มาหลายครั้งแล้ว เขามีเทคนิคการทำที่ไม่เหมือนที่อื่น แล้วก็ค่อนข้างน่าเชื่อถือมากนะคะ รีวิวก็แน่นทรงจมูกตามรีวิวก็เอ้ยเราโอเคอะสวยเกาหลีได้นะคะ ในช่วงที่นิวทำเนี่ย อันนี้ต้องมาเล่าก่อน เดี๋ยวจะเป็นประเด็นอีก <laughs> ว่าช่วงหลังโควิดใช่ไหม ทำไมนิวถึงมาทำจมูกได้ คือนิวปรึกษาคุณหมอไว้ล่วงหน้า โอ้โห สี่ห้าเดือนก่อนที่จะเป็นโควิดอะค่ะ คุยไว้นานแล้วนะคะ แล้วก็เลื่อนๆมาตลอด แล้วก็พอมาเป็นโควิด ก็ต้องหยุด แล้วพอเราหายใช่ไหมคะ หลังจากวันที่หายเนี่ยประมาณหนึ่งเดือนแล้ว ซึ่งเราตรวจเชื้อแล้ว เรามีภูมิแล้ว เราไม่ได้มีเชื้อโควิดแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็สามารถทำได้แล้ว เพราะว่าที่ที่นิวไปทำอ่ะไม่ได้เป็นคลินิกนะคะ ไม่ได้ทำที่ pscclinic คุณหมอเขาเนี่ยประจำอยู่ที่โรงพยาบาลด้วยนะคะ นิวไปทำที่โรงพยาบาลที่คุณหมอประจำอยู่นะคะ ซึ่งนิวก็เลือกทำที่โรงพยาบาลเพราะว่าช่วงนั้นคลินิกปิด แล้วก็มีการดมยาด้วยวิสัญญีแพทย์ด้วยนะคะ ก็เลยต้องทำที่โรงพยาบาลค่ะ ก็คือปลอดภัยไว้ใจได้ ไม่มีดราม่านะคะ ซึ่งการทำจมูกแบบที่นิวทำนะคะ เขาเรียกว่าเทคนิค Open and Recon นะคะ ก็คือการเปิดแล้วก็ปลายจมูกเนี่ยเป็นกระดูกอ่อนของเราจริงทั้งหมด ใช่ มันคือกระดูกหลังหูของนิวนั่นเองค่ะ นี่เขาก็จะผ่า มีวิธีของเขาอะเนาะผ่าเอากระดูกหลังหู แล้วก็มาใส่ตรงปลายจมูกนะคะ แต่ว่าตรงตรงสันเนี่ยก็ยังเป็นซิลิโคนบางๆ แต่ว่าจะมีแค่นิดเดียวนะ เพราะว่าตรงช่วงปลายอะจะเป็นกระดูกอ่อนของเราจริงๆทั้งหมด ซึ่งคนที่มาแก้ปัญหาเรื่องจมูกเนี่ยส่วนมากนะคะที่นิวเห็นคือตรงนี้มันจะมันดันอะเพราะเมื่อก่อนเป็นเทคนิคซิลิโคนใช่ไหมทุกคนก็ใส่ซิลิโคนกันหมด แล้วเนื้อเยื่อปลายจมูกของเรานับวันมันก็จะยิ่งบางลง เพราะมันเป็นช่วงที่ตึงที่สุดใช่ไหมคะ แล้ววันหนึ่งมันก็อาจจะมีแบบทะลุเคยเห็นนะ มันมีทะลุกันเยอะนะ หรือบางทีคนทำเกาหลีนิวก็เคยเห็นที่เขามาแก้ที่ไทยอ่ะ เพราะว่าจมูกเขาทะลุ ซึ่งถ้าเราใช้กระดูกอ่อนของเราจริงๆอ่ะ มันจะไม่มีวันทะลุเลยค่ะ นิวก็ชอบมากด้วย ก็เลยตัดสินใจเป็นเทคนิคนี้นะคะ คุณหมอใช้เทคนิคนี้มานานแล้วก็เป๊ะอ่ะ คนที่ทำก็เป๊ะทุกคน เราก็เลยมั่นใจค่ะ หลังจากนั้นก็ไปตกลงเรื่องราคา เรื่องราคาเนี่ยมันแล้วแต่เคสนะคะ อย่างเพื่อนนิวไปคุยก็จะแบบอาราคาอีกแบบนึง นิวไปคุยก็ราคาอีกแบบนึง แล้วแต่คุณหมอจะดูว่าเอ้ยของเรามันต้องแก้ยังไง ถ้าแก้มันก็จะแพงกว่าทำตอนทำครั้งแรกใช่ไหม ของนิวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามแสน กว่าค่ะ สามแสน นิดๆนะคะ เพราะว่ามีการดมยาด้วยก็จะมีค่าดมดมยาอีก แต่ว่ามันคุ้มนะจริงๆ อยากให้ลองไปคุยก่อน คือนิวจ่ายเต็มนะ เขาไม่ได้จ้างรีวิวนะคะ แล้วเราก็เริ่มทำจมูกกัน เขาก็จะให้งดน้ำงดอาหารก่อนทำแปดชั่วโมงนะคะ พอมาถึงก็ที่โรงพยาบาลเนาะ เขาก็ดูแลดีมาก ก็ไปที่ห้องพักค่ะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะมาตามไปเข้าห้องผ่าตัดนะคะ แล้วก็สลบไปเลย ตื่นมาก็หน้าบวมเลย หน้าแบบตึงๆ ซึ่งไม่เจ็บเลย ไม่ได้โกหกนะ มันไม่เจ็บจริงๆ อาจจะมีอะตรงหูอะมีแป๊บๆบ้าง แป๊บๆ แล้วไม่ได้แป๊บหลังทำนะ มันจะมาแป๊บแบบประมาณแบบสองอาทิตย์หลังจากที่เราทำอะค่ะ มันจะแป๊บๆ และนี่คือรูปจากการที่ โอ้ย ไม่เคยเปิดให้ดูที่ไหนนะ รูปหลังทำจนถึงวันที่สิบ น่ากลัวไหม อันนี้วันที่หนึ่ง แปลกมาก ทำกับอาจารย์ธีระความบวมน้อยมาก คือมีคนบอกล่วงหน้าแล้วแหละว่าทำกับอาจารย์อะ อาจารย์มือเบามากนะ มันจะไม่ค่อยบวมไม่ค่อยช้ำ ซึ่งจริงๆค่ะ ดูวันที่หนึ่งสิ นี่คือวันที่หนึ่งนะ เออ มันไม่ค่อยช้ำ ที่หนักสุดๆนี่ว่าวันที่สาม สองสาม อันนี้คือวันที่สอง อันนี้คือวันที่สาม เนี่ยมันจะบวมตุ่ย วันที่สี่ก็คือเริ่มดีขึ้น ดีขึ้น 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 คือวันที่เจ็ดที่เราไปตัดไหมอ่ะ ก็คือดูปกติเลยนะคะ แต่ถ้าหน้าตรงอ่ะ มันจะยังใหญ่อยู่ อันนี้คือวันที่ อุ๊ย อายอ่ะ อ๋อ วันที่ไปตัดไหม คือหน้าตรงมันจะบวมอยู่เห็นไหมเนี่ย มันจะบวมๆ ตุยๆอยู่ อันนี้คือจมูกเก่าของนิวนะคะ สั้นอะมันสั้นอะมันสั้นนะ เราก็ทำรูป before after มา นี่ค่ะ ต่างอยู่เด้อ คือมันดูเกาขึ้นอะดูมีสันขึ้น before after อีกอัน คืออันนี้จมูกใหม่นะคะนี่จมูกเก่า มันจะสั้นเห็นไหม มันก็จะใหญ่ อันนี้ก็จะดูเล็กลง อันนี้คือแบบชัดๆ นี่ค่ะ มันพุ่งขึ้น ปลายพุ่งขึ้น แล้วก็นี่ค่ะ เป็นซิลิโคนเก่าของฉันที่มันเคยอยู่ในจมูกฉัน ดูสิ นี่ค่ะ ทำไมมันดูน่าเกลียดจังเลย มันไม่ค่อย เขาดูไม่ตั้งใจตัดเลยอะ เขาดูแบบเหมือนเอาเฉือนเฉือนเฉือนแล้วก็ยัดวางไว้อะเอ้ย วิธีการดูแลรักษานะคะ หลังจากที่ทำเนี่ย คุณหมอเขาก็จะให้ยามาทาน แล้วก็เราไม่ต้องยุ่งอะไรกับมันมากนะคะ แต่มีประคบประคบเย็นนะคะ ประคบช่วงนี้ให้มันแบบลดบวม กินยาจีนไหมไม่ได้กินเลย แต่ว่าซื้อน้ำใบบัวบกมากินแล้วคุณแม่ก็ทำเป็นซุปฟักทองมาให้นะคะ ไอ้รูปที่ถ่ายอันเนี้ยคอลเลคชันเนี้ยที่ถ่ายก็คือ สิบสอง วันเองค่ะ สอง อาทิตย์เอง ก็สามารถถ่ายรูปเล่นได้แล้วนะคะ เพียงแต่แค่เราต้อง shading แล้วก็หันมุมเออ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 อะไรอย่างนี้หน่อยแล้วอ๋อแล้วก็เราต้องล้างจมูกนะคะวิธีล้างจมูกเขาก็ง่ายมากเลย ก็สำลีชุบน้ำเกลือ ถูถูเช็ดเช็ดถูถูเช็ดเช็ดแค่นั้นไม่มีอะไรมากเลยค่ะ คือจมูกเนี้ยนะคะนิวว่า มันเป็นแบบแกนกลางของหน้า เพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำเราก็ต้องเลือกที่มันดีๆหน่อย ไม่ใช่ดีๆหน่อยต้องดีมากอะต้องมั่นใจมากว่าเขาจะทำออกมาดีนะคะ เพราะว่าคงไม่มีใครอยากทำเราต้องมาคอยแก้ใช่ไหม เรื่องคุณหมอก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็ต้องศึกษาดีๆ อย่างหมอพิระนี่ก็ถือว่าเป็น top three เลยนะสำหรับสำหรับนิวที่นิวไปศึกษามานะคะ เป็น top three เลยเรื่องจมูก เรื่องการ Open and Recon นะคะ คุณหมอเขาบอกว่าการทำจมูกเนี่ยมันก็เหมือนการประกอบรถยนต์นะเนาะ คือเขารื้อมาเลยนะคะรื้อมาประกอบเลย ถ้าเราประกอบไม่ดีเนี่ย
วันหนึ่งมันก็ต้องมีโน่นมีนั่นเสียมีท่อเป็นโน่นนั่นนี่เราก็ต้องมาคอยแก้อีกซึ่งมันไม่ใช่เรื่องปะ
กว่ามันจะยุบหัวเงินในบัญชีอีกมันไม่ใช่ มันควรจะทำครั้งเดียวแล้วก็จบแล้วก็สวยไปไปเลยนะคะ feedback เป็นยังไง feedback ดีมาก ลง IG ไปคนก็แบบ คือจะเราก็จะตอแหลว่าไม่ได้ทำก็ไม่ใช่อะเนอะเพราะมันพุ่งมันแบบเปลี่ยนไปขนาดเนี้ย คนก็ชมว่าจมูกสวยมากเลยค่ะ จมูกใหม่ดีมากเลยค่ะ อยากทำอยากทำอะไรเงี้ยเราก็โอเค วันนี้ก็เลยมาแชร์กันให้ฟังนะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมนะคะ อยากให้นิวมาแชร์เรื่องอะไรอีกก็คอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปนี้เลยนะ ฝากกด subscribe แล้วก็กดไลค์ให้นิวด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งล่ะ จะได้ดูคลิปใหม่ๆแบบรวดเร็วฉับไวค่ะ แล้วมาพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ บ๊ายบาย